ไป
อ้าว
เลยจ้าห้าสี่สามสองเป็น
เป็น airtime ของเราเลย
ครับ
ของเราขอขออนุญาตไปที่ดำ
ดราม่าเลยดีกว่าค่ะ
บัตรบัตรบัตรที่เรา
เรื่องราคาบัตร
อ๋อ นี่ก็นึกอยู่
เออ
drama เรื่องอะไร
อืม
ครับ ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
ก่อน
ครับ
อืม
อืมเราได้ทราบข่าวกับกระแสที่ล่าสุดใช่ไหมคะ
ทราบครับ ทราบครับ
อืม
อืม
จริงๆตอนเห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรเงี้ยดราม่าหรือว่ากระแส
แต่ว่า เอ่อ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมี drama ครับ แต่ว่าไม่ คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะครับ
อืม
อืมเราพอจะทราบอืมเราพอจะทราบราคาบัตรก่อนหน้านี้ไหมว่ามันราคา
อืมก็ปล่อย ไม่ทราบเลยครับ
โอ้ไม่ทราบเลยครับ
ตั้งแต่เท่าไหร่
ทราบพร้อมทุกคนครับ
อืม
ทราบพร้อมทุกคนเลย
อืมพอมันเป็น
benefit อะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับ
อืมพอมันเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ยความรู้สึกของเราสองคนในฐานะที่เป็นแบบว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ห่วงเขาไหมคะห่วงห่วงสภาพจิตใจ
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกไม่ดีครับ รู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับ คือด้วยความเข้าใจผิด ในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของ ของพวกของทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ครับ
มีมีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านของเราอะไรอย่างไงไหมคะหรือว่าสื่อสารกันเองไหมหรืออะไร
อืม
หมายถึงหมายถึง
แฟนคลับ คุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในด้อมในอะไรอย่างเงี้ย
ตัวตัวตัวแทนคุยกับแฟนคลับอะเรามีปะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ไม่ไม่มีแบบนั้นครับไม่มีแบบนั้น
อืม
ให้ให้ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลย
อืมอย่างตัวแจมรู้สึกไงบ้างคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ครับ ก็เสียใจเหมือนกันพี่ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบนั้น
อืม
ผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุก ๆ คนเหมือนพี่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วก็ ก็เห็นใจทั้ง ทั้ง ทั้งทุก ๆ ฝ่ายจริงๆ
อืม
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีพี่ ก็
เออ
ครับ ตามนั้น
แต่ แต่หลังจากนี้จะจะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งออกมาไหมคะหรือว่าพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายังไง
อ๋องานนี้ cancel ไปแล้วครับ
อือฮึ
เออ
ถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตาม
อืม
ครับ
ก็
เออ
<chuckles>
<laughs>
ก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
เออเออเออ
ครับผม
อืมแอบเสียดายไหมอยู่ๆแบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลยเพราะ
เออ
ก็เสียดายนะครับ
ทำ
ก็อยากอยากเจอแฟนคลับด้วย
อืม
เพราะว่า
<clears throat> ครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลง
อืม
ด้วยการด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
อืม
อืมจริงๆตัวของเราทั้งคู่อ่าทราบไหมว่านอกจากที่แฟนคลับเข้าไปดูมันจะมีอะไรให้ที่แบบสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนคลับในงานนั้น
ไองานงานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมาไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
อืม
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลย ไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่างๆ
อืม
เห็นข่าวจากไหนเอ่ยจากทวิตเตอร์หรือ
ผมเห็นใน Twitter ครับ
Twitter
เออตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ก็เห็นในแท็กขึ้นมาผมก็ อ้าว มีเรื่องอะไรกัน อย่างเงี้ย ก็เลยเข้าเข้าไปอ่านดู
อืม
ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายแหละพี่
อืม
ครับ
อืม
แล้วทั้งคู่ได้คุยกันไหมเราสองคนอ่ะได้คุยกันป่ะว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าจะไปยังไงต่ออะไรยังไง
จริ จริง ๆ ตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
อืม
ก็ ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้น ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างที่พี่ฟิล์มบอกไปจริง
อืม
ๆครับ
ใช่ครับ
อืมอย่างตัวของแฟนคลับเองก็ค่อนข้างห่วงความรู้สึกเราสองคนได้มีแบบว่า feedback กลับไปหาเขายังไงบ้างคะ
อ๋อ เขาก็ ก็ขอบคุณที่ ที่เป็นห่วงพวกเรา
อืม
จริง ๆ พวกเราไม่ ไม่เป็นไรครับ พวกเรายังอยู่ดีครับ <chuckles> พวกเรายังอยู่ดี
อืมคุณฟิล์มบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะแบบแฟนคลับค่อนข้างก็ไม่ได้
ก็
feedback อะไรกลับไปครับ แต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับว่าว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ
รอติดตามโปรเจกต์หน้าดีกว่าเนาะ
ใช่ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่าก็บอกได้เลยว่ามีแน่นอน
ครับ
มีแน่นอนครับก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
ซีรีส์ค่ะเปิดกล้องไปแล้วกระแสดีตั้งแต่แบบวันแรกที่เปิดกล้องเลยเป็นยังไงบ้างพูดถึงแฟนๆหน่อยที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
โอ้ขึ้นสองแสนเลยเนาะวันนั้นแบบวันนั้นเซอร์ไพรส์จริงพี่ก็พวกเราก็ถ่ายอยู่ทั้งวันเลยก็แอบแอบส่องบ้างแต่จริงๆก็ไม่ว่างแหละก็แอบมาดูก็เห็นแบบแฟนๆเขาก็ให้ความสนใจกันเยอะมาก ตั้งแต่เราถ่ายอะไรที่อยู่ในกองกิจกรรมบางอย่างอย่างเงี้ยนี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ที่ที่ไปถ่ายแล้วแบบมีมีการทำแบบกิจกรรมอะไรแบบนี้ในกองเนี่ยครับก็ขอบคุณขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราขนาดนี้จริง ๆ เปิดมาขนาดนี้แล้วก็หวังว่าตอนแรก อี พี แรกมาก็คงจะถล่มทลายกว่านี้ ครับ
เราเราสองคนต้องแบบจูนอะไรกันไหมในการถ่ายทำเลยครับเพราะบทมันอาจจะต่างจากคุณชายเนาะ
character ครับ character ครับแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าถ้าเป็นแบบการทำงานพี่ฟิล์มก็รู้รู้กันอยู่แล้ว เวลาทำก็ก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมผู้กำกับก็คนเดิมทีมงานก็ทีมเดิมครับก็มีแค่ character ที่เป็นการบ้านของพวกเราที่ต้องไปทำการบ้านตรงนั้น ตรงนั้นต้องจูนนะแค่นั้น
แต่ love scene อะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันก็จะแบบว่า ไม่เหมือนเดิม
มันจะเป็นรูป
ตามครับไม่
เออ
spoil
อันนี้ต้องรอดูดีกว่า
มันจะเป็นรูปแบบไหนแบบนี้สักนิดไม่ได้เหรอเธอ
ดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่า
ตอบว่าเหมือนเดิมว่าไม่ spoil ครับ
เออ
ไม่ spoil ต้องไปติดตามในซีรีส์
ไม่บอก
เออการการันตีให้กับทางแฟนคลับเป็นไงบ้างครับ
ว่าฟินแน่ๆไหม
เออไม่รู้ว่าฟินไหมแต่ว่าก็มีครับมี
ครับ ไม่ผิดหวังอ่ะเอาจริงไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เราจะมีคืนกำไรบางส่วนให้กับแฟนๆด้วยใช่ไหมเผื่อแฟนที่อยากรอ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแฟนคลับเรียกอันไหนว่ากำไรอะครับทำไมอะ
ถอดเสื้อก็กำไรแล้วค่ะ
ครับ
โอ้ก็อาจจะมีบ้างกำไรกำไรมากน้อยก็อยู่ที่ความคิดแต่ละคน
เออถอดสองคนก็คูณสอง
เฮ้ย
บางคนก็จะคูณสี่ก็ได้นะ
เออ
เอาสิปลาพอได้ไหมฮะ
โอเค
มีอะไรไหม
เอาฝากฝากฝากซีรีส์เราติดตาม
ครับผม
ก็สำหรับซีรีส์เนาะของพวกเราทั้งสองคนก็เข้าไปติดตามได้ใน Twitter Official ของทาง Law of Attraction ครับ
Law of ครับ
ก็สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของซีรีส์เรื่องนี้ได้
ครับผม แล้วก็มี
ชีวิตส่วนตัวครับ
มีอีกเยอะเลยในอย่าง One Connection นี้ก็ตามคอนเทนต์เราเยอะแยะมากไงก็ฝากเลยนะครับ มีกิจกรรมอะไรที่พวกเราผมกับพี่ปีมทำร่วมกันนะครับ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายอย่างงานอย่างเงี้ยก็มาเจอกันได้นะครับตามงานแล้วก็อะไรนะพี่พี่พูดขึ้นมา
พูดเถอะพูดขนาดนี้แล้วพูดเถอะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยที่มาเก๊านะครับ
มาเก๊าครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะฟิล์มแจมพี่ขอกล้องนี้ลูกหนึ่ง
ครับ
ฟิล์ม